อ่ะพามาดูเวทีก่อน นี่ครับเวทีหลังจากผึ้งแตกรังแล้ว เก้าอี้เต็มพื้นที่ครับ นี่ครับโล่งเลยครับตอนนี้ เราเห็นแต่เก้าอี้นะครับตอนนี้
แม่ค้าไม่ขายครับผม เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้าเราวง ไม่ลงก็คงทำใจ
เราจะเห็นแต่เก้าอี้นะครับตอนนี้
แม่ค้าคนสวยเขาก็รวยแฟนมา รำวงหวังยาเขาก็มาแฟนชายแต่จีบแม่ค้าต้องใช้เงินตราจับใจแต่จีบรำวงต้องมันคงรำไรพวกมันเอาไปไม่
นี่คือ หลังจากน้องต้นข้าวลงจากเวทีฮะ
ได้ เงินทอง
ก็จะเหลือเท่านี้นะฮะ
แม่ค้า เหมือนคนบ้าคนบ้อง จีบไป คงไม่ได้กินแม่ค้าตาหวานเขาชักพันระนาแต่ถ้าทันค่าเหมือนบุพาแรงกินส่วนติดแม่ค้าก็เหมือนคนบ้ายาฟินไม่ได้ไปหาไม่ใช่ว่าจะเป็นตะวันความเก่านี้
พี่มานาผมขอ bye bye โอเคกลับพักผ่อนครับผม
ค้าแม่ขายสนใจละแต่เรื่องแม่ ลูกค้า ลูกขายสนใจละแต่แก้มแดงๆ มันของแพงละก็แบ่งกันกินละคิดจะเจ้าชู้แล้วมันก็สู้คงสิ้นละคิดติดแม่ค้าแล้วมันก็ต้องบ้าบิน
มาดูต้นข้าวจริงๆอ่าตอนนี้สอนสุพรรณก็ยังเล่นอยู่นะฮะ
จำนำให้สิ้นเพื่อจะกินของแพ ง ใจเธอแม่ค้า
วันนี้น้องจำชื่อมานาได้แล้ว
ลูกค้าอุตส่าห์ลงแรง
ครับจากคุณเอ็นแม็กครับผม
หมดแบง ก็ยอมเสียไปไปหาไม่ฟังน้องของคำแม่ค้าโปรดเวทนาลูกค้าลูกขายให้กอดสักทีแล้วก็ยังมีทนไหวนึกอยากจะเมาคิดจะเอาเท่าไรแม้ว่าเมาได้ขอเธอ
อันนี้คือบรรยากาศหลังเวที
ยอม
น้องต้นข้าวลงเวทีแล้วนะครับเราก็แต่ว่าวันนี้คนมาเยอะมากนะครับ พี่น้องชาวนนทบุรี
ขอบคุณ
เดินทางมานะครับวันนี้ อุปสรรคใหญ่ก็คือฝน แต่ว่าโต๊ะเต็มพื้นที่ครับ
ว่าแม่ค้า แม่ขายสนใจละแต่เรื่องแม่ ลูกค้า ลูกขายสนใจละแต่แก้มแดงๆของแพงแบ่งกันกินละคิดจะเจ้าชู้แล้วมันต้องสู้จนสิ้นละคิดติดแม่ค้าแล้วมันก็ต้องบ้าบินจำมาไปสิ้นเพื่อกินของแท้
นี่แหละครับผม
เห็นใจเธอแม่ค้า ลูกค้าอุตส่าห์ลงแรง แม่ก็ยอมเสียไป ไปหาไม่ฟัง ทำแม่ค้า
อ่าพรุ่งนี้ก็ วันที่สิบนะครับ วันที่ที่เก้านะวันที่เก้าพรุ่งนี้ ไหมไทยนะครับ ไหมไทยนะครับพรุ่งนี้ อ่ะนี่ครับก็ บรรยากาศงานวัดนะครับอันนี้ก็เวลากี่ทุ่มแล้ว อ่า ห้าทุ่มกว่าๆเนาะ นี่ครับเราจะเห็นความแตกต่างครับหลังจากน้องต้นข้าวลงเวที เราจะเห็นความว่างเปล่า <laughs> เห็นแต่เก้าอี้ <laughs> เออแต่ว่าวันนี้เห็นพลัง เอฟ ซี มานะ ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำนะ ก็โอ้โหลุ้นกันเต็มที่ว่าจะมี เอฟ ซี มาไหมนะครับ ท้ายเต็มพื้นที่นะครับ มาดึกหน่อยแต่มานะครับ มาแม้กระทั่งฝนตกนะ แต่มานะฮะ นี่คือพลัง เอฟ ซี จริงๆ พลังที่รักน้องต้นข้าวนะครับอ่ะวันนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวนนทบุรี ชาวบางบัวทองและก็กรุงเทพเนาะเดินทางมากันเยอะเลยนะครับให้กำลังใจน้องต้นข้าวนะครับ นนทบุรีนะครับ อ่ะไม่แผ่วทุกเวทีไม่แผ่ว ทุกเวทีคนแน่นนะครับทุกคน นี่ฮะหลังจาก คน ลง นี่ฮะ อ่าคู่ใจผมนะ <laughs> นี่ฮะ เออวันนี้ก็ขอบคุณพี่ณรงค์นะฮะ เออ เอาแตงโมหนักลูกประมาณหกโลเจ็ดโล ผมก็มัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์เลย โอเค พร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้า มัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ อ่าบิ๊กไบค์ผมนะฮะคู่ใจผมวันนี้ พามาจาก สุพรรณบุรี นะฮะเออ มาถึงที่นี่นะครับเอ้าเป้าหมายต่อไปป้ายหน้าก็ราชบุรีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กัน นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ที่วัดไผ่เหลียงค่ำคืนนี้ครับผม อ่ะนี่ฮะห้าทุ่มกว่าๆทุกคนก็ทยอยกลับบ้านเนาะ ทยอยกลับกันหมดแล้วนะครับ อ่ะแอดก็จะกลับปทุมธานี พักผ่อนอีกสามวันนะครับอ่ะฝากดูคลิปดูโฆษณาอย่าข้ามโฆษณานะครับ เป็นกำลังใจกับช่อง มานาสตอรี่นะครับ